ยุงกินหมู
จืดนิด เติมพลังหน่อย แล้วก็ไปกันเลย
โซนิกฉันปลื้มนะที่นายอยากช่วยโลกใบนี้
ขอขับนะ
แต่นายขับรถห่วยแตกมาก
ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครต้องบาดเจ็บหรอกนะ
นายเลียนแบบแบทแมน
ฮีโร่สีฟ้าตัวนี้กำลังคิดโลโก้อยู่
นายยังเด็กอยู่นะ
ว้าว
ช่างเถอะ สักวันโลกใบนี้ก็ต้องพึ่งพลังของนาย นายไม่รู้หรอกว่ามันเมื่อไหร่ แต่ถึงเวลาก็รู้เองแหละ
รู้ไหมนายทำฉันขนลุกนะ เดี๋ยวสิ เอาประโยคนี้มาจากไหนเนี่ย เขากลับมา
ป๊าป๊ากลับมาพร้อมหนวดอันใหม่ ว้า ตั้งแต่ที่ฉันติดอยู่ที่นั่น ฉันก็ได้พบกับขุมพลังอันมหาศาล ฟังดูยิ่งใหญ่นะ จริงๆ เรื่องแบบนี้ฉันคิดมาหลายปีแล้วล่ะ หวังว่าฉันคงจะมาทันนะ
โทษที นายชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อเทล
โอเค งั้นเอาอย่างนี้นะ ขั้นแรก เราจะแหย่มันเล่นๆ ส่วนขั้นที่สองฉันยังคิดไม่ออกนะ เกาะไว้ ว้าว เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ ฮ่าฮ่า นี่นายรู้ไหมน่ะ วันนี้มีแนวโน้มที่จะได้ออกผจญภัยตั้ง 100%เลยนะ โซนิก เอาคืนไป ยอมรับซะ นายไม่มีวันได้พลังฉันไปหรอกนะ
แล้วฉันดูเหมือนต้องพึ่งพลังแกหรือไง
แม่ ฉันช่างเสียมารยาทจริงๆ โซนิกขอแนะนำนี่นักเคิล